เส้นทางเนี้ยเป็นถนนแทบจะถนนเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้นะที่น่าจะประมาณ200โลไม่มีเซเว่นน่ะ
เข้าโค้งวันนี้เราผ่านมาเพราะว่าเหยียบพันแล้วมั้ง
เราจะวนอยู่ในน่านเนี่ยเพราะว่าถนนสวยภูเขาสวย
โอ้โหน่านนี่เป็นเมืองในฝันพ่อเลยครับลูก
EP ที่ 3 ของการขึ้นเหนือครับ GS ทัวร์ฟรี้ของเราฮะเรามาเริ่มกันที่สุดเขตชายแดนแล้วครับนี่สุดเลย
นี่ถิ่นผมคุณภูริ
ถิ่นผมอีกแล้ว
โอ้
พ่อไปทุกจังหวัดเนี่ยถิ่นพ่อหมดเลยนะ
คุณครับเลยนี่ผมมาตั้งแต่พวกคุณอาจจะเพิ่งตัวเท่าขี้แมวอย่างนี้ประมาณนั้นผมจะชี้ให้คุณดูเลยครับว่าคุณ
ตัวเท่าขนาดนี้เลยเหรอพ่อ
ว่า
ภูริว่าตรงไหนมันเป็นอะไรยังไง
อ้าวเขานั่นคืออะไรครับ
อ่านครับ อย่าอ่านครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับคุณถ้าเกิดคุณมองไปทางนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคือเนินล่มเกล้านะครับ1428เมื่อก่อนนี้เขาลบกันครับ
จริงเหรอพ่อ
คุณครับแล้วทางนู้นนะครับแต่ที่เมฆมันบัง
พ่ อครับ
เมฆมันบังครับคุณเมฆมันบัง
เดี๋ยว เนินร่มเกล้ามันอยู่ทางนู้น
พ่อครับ
โนครับโดนล่มเกล้าอยู่ทางนี้ครับ
นี่ เลข 5
นี่ครับแล้วก็ผมถูกครับ
พ่อ เดี๋ยวใจเย็น
ครับ
เนินร่มเกล้ามันอยู่นี้พ่อบ้านเราพ่อฝั่งนี้
ไม่ใช่ครับเบอร์5ครับนี่ทางนี้ครับเราอยู่ตรงนี้ครับคุณภูริ
เราอยู่ตรงไหน
ไหน
อย่าคุณอย่ามาเถียงผมนี่ครับ
อ๋อเนินร่มเกล้าอ๋อ
นี่นนล่มเกล้าครับ ภูสอยดาวทางนู้นครับคุณภูริแต่วันนี้เมฆมันลงครับ
อ๋อ
นั่นภูสอยดาวครับ
ขอโทษนะครับ
ครับผม
พ่ออย่าเพิ่งหันไปภูกระดิ่งอยู่ตรงไหนครับ
อะไรนะครับ
ภูกระดิ่งครับ
ภูกระดิ่งนี่
เ
มันจะไปยากอะไรคุณเฮ้ยผมเนี่ยคุณ
ฮ้ย โอ้
ทำไมชี้มั่ว
เฮ้ยผม
ที่ตอนที่ผมยืนคุยกันนี่คุณมายืนจำภาพเหล่านี้เหรอฮะแล้วก็เก็บข้อมูล
คือ มันเป็นความสามารถส่วนบุคคลครับคุณภูริ
คุณรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วมันจะมีลำน้ำอยู่เล็กนิดเดียวเองชื่อน้ำเฮืองเนี่ยที่จะแบ่งประเทศไทยกับประเทศลาว
ครับ นี่ผมชี้ให้คุณดูเลยคุณภูรินี่ตรงนี้ครับเลยจาก
ไหนฮะ น้ำเฮือง
เนี่ยมาอย่างนี้ครับเนี่ยมาอย่างนี้อ้าวคุณ
กูไม่เชื่ออะไรพ่อเลยเว้ย
คือตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายชายแดนระหว่างไทยกับลาวนะครับ
ว่า นั่นครับพี่น้องเราอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ
พี่น้องฝั่งลาวอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มันเป็นจุดที่เป็นอุทยานแล้วเราก็มาชมวิวได้นะครับชื่อว่าภูหัวห้อมนอกจากจะมีวิวสวยๆแล้วนะมันยังมีร้านกาแฟซึ่งอยู่สุดเลยก็คือสุดจังหวัดเลยเหมือนกัน
ครับ โอ้โห
คืออำเภอนาแห้วนี่ก็สุดท้ายของเลยแล้วตรงเนี้ยบนเขาสุดท้ายที่อยู่ติดกับชายแดนเนี่ยมีร้านกาแฟอยู่บนนี้พ่อ
ครับผม
เขาบอกเป็นร้านกาแฟที่เขามีเมล็ดแมคคาเดเมียด้วย เขาจะมาทำเป็นคุกกี้
แล้วคนไม่กินกาแฟของผมมี
กินโกโก้ครับ
มึงก็แดกแมคคาเดเมียไป
<laughs>
ฮะ
แค่นั้นเลยเหรอ
ขอโทษนะครับ
ใครโทรศัพท์มาเนี่ย
รู้สึกว่าคนจะมาขอซื้อชาริสมาครับ
ไหนขอทดลองสิ
ผมว่าขายกางเกงเล
เดี๋ยว อ๋อ
รับเฮ้ยมีผู้หญิงด้วยเอ้
แน่เลย
ฮัลโหลกำลังถ่ายรายการอยู่เลยคุณเข้ามาขัดจังหวะพอดีเลยชาริสมากี่กล่องนะครับ100เหรอครับเดี๋ยวส่งไปให้ครับได้ครับเดี๋ยวจะบอกคุณภูให้ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
ย เนี่ยแหละ เขาพูดอะไรมาไม่ฟังเลยใส่เขาอย่างเดียว
นี่คือมืออาชีพนะ
อาชีพไอดอล
ต้องเรียนรู้ไว้เราต้องเรียน
ต้องเรียนรู้
คุณ
รู้ไว้เยอะ
อันนี้ยืนกระต่ายขาเดียวไว้ครับลูก
มาถึงร้านกาแฟครับ ชื่อว่าแม็กเลยนะฮะ คือเขาเน้นเรื่องแมคคาเดเมียนะครับ แล้วก็อุทยานนะครับ แล้วความร่วมมือของคนในชุมชนเนี่ยที่ปลูกแมคคาเดเมียนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นกาแฟด้วยมั้ง มาผสมเป็นสูตรกาแฟ แต่ว่าหลักๆแล้วน่าจะมีแมคคาเดเมีย เดี๋ยวไปขอเขาดูแล้วก็ไปหากินกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะฝากสติกเกอร์ของเราไว้ที่นี่ด้วยนะ
ตัวนี้จะเป็นแมคคาเดเมียที่อบทั้งเปลือกนะคะ
อันนี้โอ้ทั้งเปลือกเลยนะฮะพ่อ แมคคาเดเมียนี่เขาต้องกินทั้งเปลือกพ่อ
ไม่ได้กินเปลือก ต้องกระทงเปลือกไปด้วยค่ะ
มันต้องกินทั้งเปลือกพ่อทำตัวเหมือนกระรอกทำไงนะฮะ
ก็เอาตรงแหลมๆเนี่ยนะคะ งัดเข้าไป
งัดเข้าไป
ที่ตรงรอยแตก
อย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ
บิดโป๊ะ
บิดออกใช่ ตัวนี้เขาจะหอมเปลือกด้วยเพราะว่าเราอบทั้งเปลือกค่ะ
ว้าว ดมดมดม
มือพี่
ทานได้เลยตัวนี้พร้อมค่ะ
ต้องซื้อ พี่นุ่นรุ่นใหญ่ ขอให้พี่นุ่นรุ่นใหญ่เป็นคนมอบสติ๊กเกอร์อันนี้ไว้ให้ที่ร้านนี้
ได้เลยครับกี่อันครับกี่อันครับ
นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนะครับมีสติ๊กเกอร์10 อันนะฮะก็ถ้ามาก็รบกวนคนละอันแล้วกันเพราะว่าเราอยากให้ตามรอยมาครับเพราะว่ามากินกาแฟร้านนี้นะครับมาเที่ยวที่นี่นะฮะแล้วก็มาขอสติ๊กเกอร์
เผื่อมี
มาออกว่าเป็นแฟนคลับเรานะครับมาขอสติ๊กเกอร์ตามรอย Viewfinder มานะครับ
ของรายการเข้ามาดู
นี่นะฮะขอบคุณครับเดี๋ยวถ้ามีคนมาขอก็แจกเขาได้เลยนะครับผมเขาจะตามรอยมาตอนที่
ค่ะ ได้ค่ะ
on air ไปแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่จะไปจากนาแห้วครับเรามาถึงนาแห้วแล้วเราไปถ่ายช็อตสวยๆที่บริเวณทุ่งนาแล้วก็หมู่บ้านเล็กๆน่ารักน่ารักที่นาแห้วดีกว่าอันนี้คือ signature shot เลยก่อนที่จะเดินทางไปน่านปะ นี้เราจะมุ่งหน้าไปยัง จังหวัดน่านนะครับโดยเลาะชายแดนไทยลาวไปเรื่อยๆเลยนะครับถนนจะเล็กหน่อยจะแคบหน่อยแต่ว่าสดชื่นมากผ่านเมฆผ่านหมอกผ่านป่าสน สวยถ้าเรามาในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับแล้วก็มีพวกเศษไม้อยู่บนพื้นนะฮะความชื้นตะไคร่นะครับนี่นะฮะนี่นะฮะอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ามากับ BMGS เนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามเนี่ย จะมีโหมดเรนครับซึ่งเหมาะกับหน้าฝนมากๆแรงม้าไม่ได้หายไปนะครับ แต่ว่าเขาจะมี traction control แล้วก็คันเร่งที่เป็นคันเร่งไฟฟ้าที่เมื่อเราบิดแรงขนาดไหนเนี่ยเขาจะค่อยๆเร่งให้เราไม่ให้ล้อของเราเนี่ยเกิดอาการสลิปหรือการลื่นออกมานะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของโหมดที่ BM เขาให้มาเลย ตรงนี้เป็นจุดแวะฮะน้ำตกตาหยี
ไม่ใช่ครับอันนี้ไปน้ำตกภูสอยดาวครับลูก
เขาชื่ออะไรตาหยี นี่อ่านป้ายมาเก่ง
ไม่ครับพอดีชำเลืองไปเห็นพอดี
<laughs> ภูสอยดาวเนี่ยเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
สูงมากพ่อเขาบอกว่าต้องเดิน
ครับผม
trekking ขึ้นไปเป็นวันๆไป
โอ้โหขนาดนั้น
ดูทุ่งดอกไม้
จ้ะ
เพราะมันจะเป็นทุ่งแบบเหมือนที่ราบสูงโบโลเวน
โอ้โห
จริงๆจุดนี้เป็นจุดที่จอดมอไซค์แล้วก็นั่งชมน้ำตกพักรถได้เลย
พักรถสักหายเหนื่อยหนึ่ง
คือเส้นทางเนี้ยเป็นถนนแทบจะถนนเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
ที่น่าจะประมาณ200โลไม่มีเซเว่นน่ะ
<laughs> แต่ขับรถสะดวกมากเลยนะครับลูก
คือ ใช่ก็ไหลเรื่อยๆมันอยู่ในป่า
รถไม่ค่อยมีทางร่มเย็นสบาย ใช
อะไรเงี้ย่พ่อผมว่าเดี๋ยวเราอ่ะต้องใช้เวลาอีกชั่วโมงกว่าคือวางแผนผิดก็หิวข้าวแล้วแหละแต่อีกชั่วโมงกว่าจะถึงร้านอาหารแล้วเรานัดกับรุ่นพี่คนหนึ่งไว้ซึ่งเป็นเพื่อนของตาชายมอนสเตอร์ที่เป็นเพื่อนแก๊ง
ครับ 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 ครับ
GS เนี่ยเขาจะมาดูแลเราที่น่าน
ครับ
มาขี่นงขี่น้ำอะไร
อ๋อ
ดูแลแบบไหนดูแลแบบ
ชั่วโมง
ดูแลแบบที่นุ่นอยากได้อะ
หาช้างเผือก
โอ้โห
หาช้างเผือก
คุณ น่านกับพิษณุโลกกับน่านนี่ไม่ธรรมดานะ
อะไรดีครับพ่อ
สถานที่ท่องเที่ยวครับ
พ่อต้องตบดีๆสิผมชงให้อย่างนี้
ออกอากาศครับ
ออกจากภูสอยดาวตอนนี้เรามาถึงจุดที่เรานัดพบรุ่นพี่ของเราแล้วสวัสดีครับพี่อูครับ
สวัสดีครับ
พี่อูเป็นเจ้าถิ่นที่เมืองน่านครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับพี่
จากนี่ไปในตัวเมืองจังหวัดน่าน 167 โลแต่วันนี้เราจะไปนอนที่นาน้อยครับพี่
ครับ อ๋อนาน้อยผมไม่เคยลงไปเที่ยวนาน้อยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ไปบ่อเกลือสปันอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ
นาน้อยก็มีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน
ก็คือที่รู้จักกันทั่วประเทศก็ดอยเสมอดาว
อ่า
แต่เราจะไม่ไป
อ่า
เรา unseen กว่านั้นพี่
unseen กว่านั้นนะ
ใช่ครับ
โอเคเอา unseen กว่านั้น
เรายังไม่บอกนะพี่อุบไว้ก่อน
โอ้ไว้ก่อนไว้ก่อนแต่ผ่านดอยเสมอดาวได้ไหม
<laughs> ผ่านพี่
อยากจอดถ่ายรูปเหมือนกันนะ
ได้เดี๋ยวจัดให้ครับ
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ สะพานข้ามแม่น้ำน่านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้น้ำหลากมาเลยนะนี่น้ำแก่งใหญ่มากเลยตรงนี้นี่คืออยู่ในอำเภออะไรครับพี่อู๋ครับ
อำเภอนาน้อยครับ
อำเภอนาน้อย
ทีแรกเราจะแวะแก่งหลวงแต่วันนี้ฝนตกครับเปลี่ยนแผนนิดหน่อย
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวน่าจะขึ้นไปดูหมอกหน้าฝนครับนู่นครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปจอดบนจุดชมวิวที่ดอยเสมอดาว โอ้พ่อสวยมากเลยอ่ะ
ครับ
ดูดิ
สุดยอด
เมฆหมอกกำลังจะขึ้นจากข้างล่างนะครับ แล้วก็มีเมฆไหลมาที่เรานะฮะ
ครับ ครับ
เขาอะไรอะครับ
คนละประเทศแล้วพ่อ
พี่อู๋
ตรงนั้นน่าจะ
ไม่มันเหมือนว่ามันแบบมันมีสโนว์อยู่ข้างบน
ถ้าว่าผมว่าสูงสุดนุ่นน่าจะภูคานะครับ
ใช่เมืองน่านก็น่าจะอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่ครับพรุ่งนี้เราจะไป
ก็คือแถวบ่อเกลือสปันอะไรที่เราจะไปก็คือข้ามไปทางนู้นแหละ
ใช่ครับผม
หมายถึงว่าเราต้องขี่อ้อมทางนู้นไปเลยเหรอครับ
เราลงไปในเมืองก่อนแล้วก็อ้อมแล้วก็ขึ้นใหม่พ่อ
อ๋อ
เราจะวนอยู่ในน่านเนี่ยประมาณ3
ในน่าน
EP
โอเคครับ
วนเล่นอยู่ในเนี้ยเพราะว่าถนนสวยภูเขาสวย
โอ้โหน่านนี่เป็นเมืองในฝันพ่อเลยครับลูก
แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ชุดกันฝนนะแต่ฝนตกแค่เนี้ยมันเอาอ
ใช่
ไม่เป็นไร เอาอยู่
ยู่เลยอะ
คือจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ว่ามันไม่ตกเยอะนะครับมันก็ตกพอเปียกนี่คือยืนก็เปียกอะเอาง่ายๆ
ครับ คือก็ตกมาเป็นชั่วโมงแล้วอะ
ก็ดูดิเนี่ยดูน้ำออกจากหัวเนี่ยครับ
ใช่ ไม่แต่ว่าวันเนี้ยพ่อนี่ขี่ในถนนเปียกๆนี่สุดยอดเลยนะ
คือต้องขอบคุณรถเขาเลยครับ
ครับ
BMW 750เนี่ยครับ GS เนี่ยครับ
ครับ
คือตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมานี่พ่อไม่มีเสียอาการเลยครับ
พ่อขี่คันนี้พ่อเท้าถึงด้วยไง
ใช่
750เนี่ย
ใช่เข้าโค้งวันนี้เราผ่านมาผมเพราะว่าเหยียบพันแล้วมั้ง
พันโค้งอะเกินอะ
<laughs> เกิน
คือแล้ววันนี้เราฝนตกตลอดเลยแล้วอยากจะบอกว่าโหมด
ครับ
rain ของ GS เนี่ยแทบจะทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น 1250 850 750 เนี่ยไม่ว่าจะ
ครับ
ES GSA หรือ GS เนี่ยคือเขาคิดมาแล้วนะเขาออกแบบมาแล้วเลยว่าถ้าเจอสภาพถนนแบบนี้ไม่ว่ารถจะแนวตั้งแนวนอนแนวเอียงแนวอะไรพวกนี้คันเร่งไฟฟ้ากับ traction control เนี่ยเขาจะวัดจากน้ำหนักเราและการเอียงของรถเราเพื่อส่งพลังไปที่รถที่
อืม
ครับ
ล้อหลังไม่ให้มันหลุดไม่ให้มัน lost traction BM อ่ะเขาพัฒนาเทคโนโลยีตรงนี้มาได้ทำให้เราปลอดภัยจริงๆ
โอ้โหต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆครับต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆ
แต่หลังจากนี้ BM ต้องไปทำการบ้านอีกนิดนึงเพิ่มโหมดให้พ่อ
ครับ โหมดอะไรครับ
ป้องกันน้ำป่าไหลหลาก
<laughs>
เพราะว่าโหมดเลนเอาไม่อยู่ครับ
โอ้โอเคอันนั้น
หมด
มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆครับคุณนุ่น
มันไม่เหตุสุดวิสัยครับมันมีคนมาขวางพ่ออยู
นะอะไรนะครับ
เอ่เนี่ย
ก็ คือFC ชอนก็ช่วยคอมเมนต์ไปด้วยนะครับเป็นคนที่ทำให้คุณตาล้มอะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่หรอกครับมันเป็นแอปมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ใหม่ๆเลยเราก็ไม่เคยเจอ
เราไม่
เรา
เหตุการณ์
เคยเจอ
ไม่เคย
แบบนี้
กัน
เจอแม้กระทั่งผมถามครูไก่ครูของเราว่าคุณครูครับ
ครับ ครับ
ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ตาหยีคุณจะทำไงครับ
ครับ
ครูไก่ตอบมาว่าเรียกเรือสิครับ
โดด
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องเข้าที่พักก่อนแล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปเที่ยวกันต่อวันนี้ชื่นชมความสวยงามตรงนี้ก่อน
โอ้โหนี่เกือบ
แล้วฝ่าฝนกันต่อดีกว่าครับ
นะ
สุดยอด
ตรงนี้คือที่ไหนครับพี่โอ
ข้างบนนู่นเป็นดอยเสมอดาว
เมื่อวานที่เราข้ามมา
ใช่ผาหัวสิงอยู่ไกลๆนู้น
ครับผม มองเห็นผาหัวสิงอยู่ครับผม
ใช่ผมตรงนี้ก็เป็นเบิงทุ่งนา ของนาน้อยครับผม
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของนาน้อยมานาน้อยก็ต้องมาดูนาสิถูกไหม
ใช่ ตามชื่อนาน้อย
คือช่วงนี้มันจะสวยที่สุดไหมครับพี่อู๋ผมดูว่ามันสวยมากเลยนะ
ก็มันจะมีถ้าหน้านานี่มันจะมีอยู่สองช่วงพี่
หรือว่า ครับ
ช่วงเขียว กับเริ่มแบบเขียวๆเหลืองๆแต่ละผืนคือปลูกไม่พร้อมกัน
ครับ
แปลงนี้อาจจะเหลืองแปลงนั้นอาจจะเขียวอะไรอย่างเงี้ย
คือสีมันก็จะต่างกันอันนั้นจะช่วงเดือนประมาณเดือนอะไรฮะ
ใช่ ตุลาครับพี่
ตุลาถ้าเผื่อว่า EP นี้ออนช่วงตุลาก็มาดูกันนะนี่ชอนรู้เปล่านี่เขาเรียกอะไรเนี่ยเหมือนโรงแรมมะเนี่ยดูดินี่เหมือนโรงแรมดูดิเหมือนคอนโดนกไหมรู้ไหมนี่อะไรคุณนุ่น
ฝั่งนี้
เออ
โรงแรม
พูดเป็นเล่น
นี่สมัยก่อนสงครามโลก
นี่คุณ หักหน้าผมกลางอากาศเลยวะเนี่ย โรงแรมเฮียไม่ใช่มั้ง
ให้คุณทายว่าอะไร
มันต้องเป็นโรงอบอะไรสักอย่างผมคุ้นๆมา
นี่
ถ้าที่ความรู้รอบตัวที่ผมมีนะอาจจะไม่เยอะมากแต่แม่
อบอะไรอบอะไร
อบแบบใบยาอย่างนี้ป่ะ
เน่
โอ้
โอ้ถูกเว้ย
โห
ไม่หน้าตามันน่าจะใช่หน้าตาใช่เคยเห็น
โอ้โห
คือ
ในหนังสือมา
พี่อูเล่าให้ฟังว่าตึกที่เป็นหน้าตาประหลาดประหลาดเหล่านี้เนี่ยคือเป็นตึกที่เขาเอาไว้อบใบยาสูบเมื่อก่อนที่พื้นที่นาเนี่ยเขาปลูกนาทำนาและช่วงว่างจากนาเขาก็ปลูกยาสูบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
แต่เรามาถึงที่นาแล้วเนี่ยเรามาดูนากันแล้วเราก็ลงไปถ่ายรูปกันสวยๆซะหน่อยไหมล่ะ
คือช่วงนี้เขาจะบอกว่าจงอางกับเห่ามันกำลังออกเลยนะลูก
เฮ้ยพ่อ ลูกหลานพญานาคอย่างเราเรากลัวอะไร
<laughs>
ฮะ ว้าววันนั้นเราเจอมาแล้ว
ครูเอกกับครูไก่ต้องเอากลับไป train ใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆต้องกลับไปเรียนใหม่นะครับ
ทอน ต้องไปเรียนใหม่แล้ว ฮะ มันต้องเร่งอ่ะแล้วเขาย่องมาก็ได้นี่มึงจะเร่งทำไม
อันนี้เปิดโหมดยังครับ
เปิดแล้วครับ
โอ้โห
เปิดโหมดอะไรครับ Enduro ฮะ 850ก็ได้เจิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยฝีมือของน้องชอน ผู้ชอบเปิดคันเร่งแรง ชอบใส่เกียร์หนึ่ง ขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกี้
เกียร์สองครับ
เกียร์สอง
อืม
พอจะเปิดพรึบเหรอ มันเลยแพท
ผมไม่รู้ตัวเลยเนี่ยพี่ว่าผมพลาดยังไงแต่พี่เขาบอกว่าน่าจะคันเร่งแรงไหม แต่ไม่เปิดมันจะขึ้นได้ไหมนะ
ทีหลังทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็บอก
ก็ไหลมา
เออคนดีชอบแก้ไขอ่ะ
เพราะว่าใช่
คนจันทร์
ชอบ
คนจันทบุร
จันทบุรี
จันทบุรี
ี
ก็บอกได้อย่างเงี้ยพ่อไปเรียนมาแล้วไง
ฮะ
จริงๆแล้วพ่ออย่างนี้พ่อเอาขึ้นให้ชอนก็ได้ที่บอกชอนครับ
ตาหยี ที่เนี่ยนะ
ครับผม
เป็นชุมเสือเก่า
โอ้โหคุณภูริคุณไม่รู้อะไร
ครับ ครับผม
แถวเนี้ยชาวบ้านเขาเล่าว่าครับ
ว่าอะไรฮะ
เมื่อก่อนเนี้ยเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับแล้วก็มันมีเสือเนี่ยเข้ามาขโมยกินวัวกินควายเขา
ครับ คือเขาเอาวัวควายล้อมมานี่เอานี่เอาโถคุณอ่านตรงนี้
อ้าวคุณอย่าไปชี้ดิเอ๊ะคุณ
คอกเสือมีลักษณะเป็นหลุมลึก
ไม่ น่า
ชาวบ้านเล่าว่า
จะว่า
เมื่อกี้นะ
อ๋อนี่ชาวบ้านหนึ่งนี่
เนี่ย
นี่ชาวบ้านหนึ่งนี่
น่าจะปล่อยให้เล่าให้จบนะแล้วกล้องก็มาจิ้มตรงนี้ บอก
คุณกล้าหักหน้าพ่อต่อหน้าท่านพูด FC พ่อแบบนี้เลยเหรอครับคุณนุ่นเอ๊ะ
ไม่งั้นมันจะฮาเหรอพ่อ
เที่ยวหน้าที่ผมจะเชิญคุณดีไหมเนี่ย
เอาเรื่องรองเท้าก่อนครับรองเท้า
เอาเรื่องรองเท้าอ่ะแล้วไง
ยังไงครับคุณตา
ตอนนี้เอาไงต่อ
โอ้โห นี่เป็นคู่ใหม่พิเศษครับลูก
ครับพ่อ
สายไฟ
สักโปรดักชั่น
ศักดิ์โปรดักชั่นศักดิ์นี่คือ
นี่สัก
ทีมงานของเรานะครับ
ทีมงานของเราครับ
ก็ศักดิ์เขาก็ได้มีการ
โอ้โห
modify ให้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้น้ำเข้าไปน้ำจะไม่ออกครับ
โอ้โห ไม่ออกถูกต้องอันนี้เป็นรองเท้า
เข้าแต่ไม่ออก กันน้ำออก
คุณต้องดูนะครับว่ารองเท้าที่พวกเราใส่มาเนี่ยนะครับ
เอ๊ะทำไมหน้าตามันเหมือนกันยี่ห้ออะไรเนี่ย
คือ
เอ้ามันเป็น
มันเป็นยี่ห้อ
ยี่ห้อที่เราใส่ทูราเทคเสื้อที่มันดี
ทูราเทคครับ
เฮีย
ๆเห็นไหมฮะ
ผมไม่เข้า
นี่ชุดเชิ้ตนี่ก็ทูราเทคกันหมดใช่ไหมฮะ
คุณดู
เฮีย
แล้ว
ผมมาเต็มตัวแล้วเฮียขาดแต่ข้างล่างนี่เฮีย
นี่ คุณรู้ไหมครับคุณนุ่นถ้าเกิดคุณกล้าถอดรองเท้าคู่นี้แล้วครับแล้วคุณเคลี้ยงมาในคอกเสือเนี่ยนะครับ
ผมตอบได้อย่างมั่นใจเลย
ครับ
ผมไม่กล้า แล้วผมจะเอาอะไรใส่แล้วพ่อ
แล้วคุณใส่รองเท้าแตะครับ
ใส่แต่หนีบขี่เหมือนเด็กดอยขี่บนดอยเร็วเลย
เนี่ย โอ้โหคุณลา
นี่มัน BM นะพี่
เจอเว็บเจ้าถิ่นไง
เจอเว็บเจ้าถิ่น เอาล่ะตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายละที่เราจะจบใน EP นี้นะครับผมก็เป็นจุดเช็คอินนะของบริเวณนาน้อยนะครับต้องขอบคุณ
พี่อู
พี่อูนะพี่อูพามานะครับ
ครับ
unseen มากๆไม่มีใครเลยปกติเขาไปเที่ยวเสาดินนาน้อยกันแต่ใน EP หน้าเนี่ยเรายังไปกันต่อนะเพราะว่าที่น่านเนี่ยพ่อมีถนนที่สวยบนยอดเขาเนี่ยเต็มไปหมดสำหรับสาย
ครับ
biker นะครับที่กำลังเล็งว่าจะออกทริปแล้วจะปีนี้จะขึ้นไปไหนไปน่านเนี่ยทุกคนเนี่ยจะไปโค้งเลข3หมดแหละสันติสุขบ่อเกลือวนลงมาดอยภูคาเข้าเมืองปัว
ไปไหน อ่า อืม อืม
แล้วก็ไปภูลังกามันรูทเดิมครับ EP หน้า พี่อู
รับผิดชอบ
จะพาเราไปทางแปลกๆที่น่าน
ครับ
เลข3มีแล้ววันนี้เราไปตามหาเลข8
เลขโอ้โห
โค้งเลข8เว้ย
เลข8 โอเค
โค้งเลข 8เอาวะ
ตามหาเลข8นะครับ
โอเค
เอาไปหาโค้งเลข8
ไป
EP หน้าครับติดตามกันแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องถ่ายรูปสวยๆกับตรงนี้หน่อยนะไปเดินเล่นเดินดูเลยสักหน่อยดีกว่าผมว่าไป
ครับ ครับ